โอ้ย
ไม่มีอะไรมาเลยเหรอ
นึกว่าสิบ่มาซะแล้ว
แล้วที่นี่ไม่ส่งข่าวนะมึงกูได้ร้านคิดซอยเลย
เอา จะได้ยัง
กูเลยเนี่ยกินแรกแล้ว
<laughs> ปุ่นปุ่นปุ่น
มีแต่แนวกินครับ
บ่มีของข้าวเด้แต่ว่ามีของหวานเด้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พรุ่งนี้พี่ว่างไหมคะ
ว่างทุกวันค่ะ มีอะไรคะ
พรุ่งนี้เราไปขับมอเตอร์ไซค์เล่นกันไหม
ไปค่ะ
เอาคือแบบ
<laughs>
อย่าแบบคิดก่อนนิดนึง
ไม่คิดค่ะ กำลังหากิจกรรมทำอะไรคะ
โคซองนะคะ กับกาแฟ
ได้ค่ะ
ที่กินเขาแรกกับอย่าง
คิดต่อต้าอยู่ต้าไม่ส่งข่าวอะไรเลย ก็นั่งคุยกันอยู่เนี่ยว่าต้าลืมแล้วเหรอ
ไม่ได้เที่ยวไปเฮ็ดก๋วยจั๊บเนาะหนูก็นึกว่าเอ้ย
เฮ็ดแล้วก็มันเป็นมื้อเที่ยงแหม <laughs>
เอา หนูก็ว่าอยู่ว่ามันไม่ใช่
ปกติ ปกติมากคือมีอหย่างติดไม้ติดมือมาเฮ็ดแหม
หนูไม่อยากหนูไม่อยากไปกินหมูไหมคะมันคนหลาย
เอาสิไปใส่บัน
มันจะไปเนี่ย
เอาไปค่ะเชิญค่ะ
ไม่จะกินอะไร
เอา
หนูเพิ่งกินข้าวอิ่มตอนบ่ายสาม
เอามาคุยกันก่อนสิกินอีหยังมาคุยกันก่อน
โคจูจังมีขายที่เซเว่นแล้วนะคะ
กินอะไรง่ายๆคือ
หมูย่างเกาหลีดิ
หมูย่าง หมูย่างเกาหลีมันง่ายหมองใดอ่ะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ต้องมาพิจารณากระเป๋าทีละใบนะเนี่ย
เอาเร็วเมนูอะไรเร็ววันนี้เร็ว
กินยังอ่ะ
ไปดูจะได้ที่เขา
เออค่อยเพิ่งกินข้าวตอนบ่ายสาม โอ้ยมองอัน
เฮ้ยนี่มันย่อยหมดแล้วแหละ
หนูไม่ได้ออกไปไหนนะคะวันนี้หนูทำงานที่บ้าน
แล้ว
มันก็เลยไม่ได้แบบสูญเสียพลังงานแต่หัวหนูเปียกนะเพราะมันร้อน
<laughs>
อุ้ยน้ำตกแม่
เออไปชมให้แน่ไป
อุ้ยเราต้องซื้อปลามาแล้วล่ะ
ไปชื่นชมให้หน่อย เพิ่งล้าง
ต้องอันนี้เลย
เออนั่นน่ะคุณหนุ่มเขาเพิ่งล้างทำความสะอาด
พี่ไม่เหมาะกับปลาคาร์ฟนะเพราะพี่ต้องเป็นปลาเข็ง
<laughs>
ปลาคอ ปลาไหม
พี่กำลังพิจารณาอยู่ว่าเอ๊ะเอาปลาคาร์ฟมา
ไม่ได้
ปล่อยเนี่ยคงไม่น่าจะเข้ากับบ้านอรไทยอ่ะ
เป็นปลาขาวหน่อยก็ได้ค่ะปลาตะเพียนน่ะ
โอเค
น้ำอยากกินก็ตะมงแบบ
<laughs>
เออกวาดมา
เอ
ปิ้ง
อย่างเลย
เอาอีหลีค่ะว่าหมอกับปลาคาร์ฟดอก
มีอย่างมั่งปลาเข็ง
ใช่แต่ว่าเราต้องดูที่เป็นแบบว่า
ปลานิล
ถ้าปลาที่เรากินได้แล้วสีแบบว่าไม่เป็น
ปลาตะเพียน ปลาซิวไหมซิวอ้าวไหมซิวอ้าวไหม
ไม่ค่ะหมก
หมก
ซิวก็ได้อยู่นะเพราะว่ามันจะออกสีขาวๆใสๆ
อ้า แฟนซี ทำไมมันเหงาจังวะ ฮะ ทำไมหน้ามันเหงาตลอดเวลาเลยเนี่ยฮะ ดูเครียดเครียด หาเมนูยังไม่ได้เครียด จริงจังขนาดนั้นเลยเหรอต้า
กำลังนี่ค่ะอันนี้ต้มปลา
โอ้ย อันนี้สิไปใส่ค่ะคือท่าแป้งบัด
ต้มปลา
เอามันเอาเนาะ
อาบน้ำบ่หันเอาโมเมนท่าแป้งดิโมเมนท่างออกเลยน่ะ
เอา
มันเหนียว
เออวาจังซี
มันสิไปอาบได้ชั่วโมงอยู่บ่น่ะ
เอา ห้องน้ำเราก็มี
แมน
อาบแล้วก็อ่างอยู่ในนั้นแหละไม่ออกมา
มีทุกอย่างนะ มีครบนะอาบไหม
ต่อไปก็จะมีงูนะ
ไม่มีงู
ไหนยางเมนูนั่น
นี่ค่ะลาบปลา หนูได้แล้วจะทำอะไรนะสามชั้นทอดน้ำปลาใช่ไหมแม่ แล้วก็ลาบ
โห
เฮ็ดลาบค่ะ เพราะว่าเห็นเขาเฮ็ดลาบปลา เขาเลยจะกินลาบเนื้อ
<laughs> เอาไปค่ะไปค่ะ รอค่ะ
เมนูเยอะแยะมากเลยนะ TikTok
เออมันเยอะโอปดูอย่างนั้นมันก็หลายแล้วเนาะสร้างว่า
เอามีอันนี้ด้วยนะคะมีหมูย่างเกาหลีเนี่ยสักวันนะ
ได้ แต่ว่าวันนี้เถอะ เอาวันนี้ก่อนเถอะ
เอาพี่หิวแล้วเหรอคะตอนนี้
กินอะไรดี
หิว
บ่หิวดอกตอนนี้บ่หิวกว่าต้าสิไปกว่าสิกลับมากว่าสิเฮ็ดเด้อมันก็สิย่อยเบิดนั่นล่ะ
มีอยู่ในตู้เย็นแล้วเราไม่ต้องไปอะค่ะ
อะไรอ่ะ
มีหมูสามชั้น
อ๋อ
ใช่ค่ะวันนี้เรากินหมูสามชั้นแบบไทยไปก่อนแล้วก็
หมายถึง อันนี้อิงจากวัตถุดิบที่เรามีบอก
ถ้า ใช่ค่ะ
เออเอาไปค่ะ
เพราะว่าขี้เกียจไปตลาด
สัตว์น้ำ
เราจะไม่ไปในที่ที่คนพลุกพล่าน
โห แล้วที่ผ่านมาเมื่อกี้แหละคะขับรถมาน่ะ ผ่านไม่รู้กี่ชุมชน
ติดไฟแดงผู้เดียวพอ
หมายถึงว่ามีคนเลยมันบอก
คนเยอะมากค่ะเพราะว่าเป็นวันหยุดยาว
โดย
เนี่ย
อ่ะไปไปไปค่ะรอ
ย่างค่ะ
วัตถุดิบของเราคือ มะนาว
บักฮงตะลุตุนแท้
<laughs> โอ้ย เอาจิ้มซะ
ไอ้มันแบบตำแบบเผ็ดๆเป็นแจ่วได้เลยค่ะ
อันนี้นะคะ วัตถุดิบเราวันนี้
เนื้อ
is the box
เนื้อเลยเหรอคะไม่ใช่หมูนะ
เอาเนื้อเหรอเอา
ใช่ค่ะ
is a beef
บีบ ว่าจะเด็ดมันขึ้นมาบนต้นเลย
เออ เดี๋ยวมันกระแตก
เอาตายแล้ว
บ่ตายดอก
โอ้ยฉันขอโทษนะเธอ
โอ้ยได้ดูเป็นคนด
จากสวนีครัวรั้วกินได้
เรียกหอดเตาบุญเห็นบ่
ใช่ค่ะ
บ่แล้วบ่เลี้ยวไปทั้งเงินจักเทีย
เรามีผักสวนครัวรั้วกินได้ของเราก็คือ บ้านเฮาเอิ้นผักสุโรดเด้อค่ะ
ห้ามปูออกจากเขตเด้มีเขตเด้เพราะว่าถ้าปูออกแล้วกับประตูลวดสิพูดออกไปหมดเลย
ลวกได้ <laughs> ถูก
ห้ามออกมาจากตรงนี้
โดย อีเลิศเรานะคะ เมนูเนื้อเราวันนี้
อุ้ยงามเลยค่ะ นี่เลย ชะพลู
ทำทรงคือ <laughs> เอาล่ะนัว
ผงชูรสดิค่ะ มันเป็นอย่างอื่นดิ
บ่ได้เฮ็ดเล่นเด้เฮ็ดเล่นบ่ได้
ผงชูรสดิ
มันสินัวแฮง
ผงชูรสอันนี้ก็เกินนิดนึง
เอาเกลือค่ะ เอาล่ะเอาล่ะ คิวแม่ครัวว่ะ
เนี่ย คุณบ่ได้ถึงเต็มอยูสอก
เออ บ่ได้เค็มเกลือเด้ เค็มขี้ไคล
มันคงไม่อร่อย อหย่างนี้วะ อันนี้อะไรอ่ะ
ผงชูรสแล้วเกลือแล้ว
อ๋อที่เอาจีนิดนึงเนาะ
โห
ก็คือกันนี่ค่ะผงปรุงรสกับผงชูรสไม่เหมือนกัน
เพราะ
เพราะผงชูรสเยอะกว่า
อีหลีบ่
เอา ปรุงรสมันก็จะเป็นแบบว่านัวขึ้นนิดนึง ใส่ได้น้ำปลา
อืม
เข้มแบบนี้เข้ม
เค็มอีหลี
พอแล้วเนาะ
พอแล้วก็พอค่ะ
ขออนุญาตใช้มือนะคะ
มือล้างแล้ว
ยังค่ะ
บ่กิน ไผเฮ็ดผู้นั้นกิน
แม่ครัวกับจังซี่ล่ะค่ะแล้วแต่สิเฮ็ดให้กิน
อืม
หมักแบบบ้านเรา
โอเคค่ะ
แต่ว่าสูตรบ้านเราแต่ว่าใช้
นี่เราทิ้งไว้ประมาณ
10 นาทีค่ะ
10
ตั๋ว ทอดเลย
<laughs>
แล้วแต่อารมณ์ของแม่ครัวถ้าไม่ลืมก็ย่างเลยถ้าลืมก็นานหน่อย
เออ
อาจจะนานนิดนึง
อ่ะค่ะทิ้ง
แต่คันว่าหิวแห้งกะบ่โดนค่ะย่างเลย
ค่ะ
ไม่ได้มีความอะไรเป็นมาตรฐานหรอกค่ะ
ส่วนอันนี้เราจะอู่เพลี้ยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้นะเก็บ ผักอีเลิศมาแล้วแม่นบ่
แมนค่ะ
นี่ล่ะ
นี่ค่ะอย่า
วัตถุดิบเรา
ถ่ายให้เห็นบีนะคะเดี๋ยวเขาจะโฆษณาบีสิเขาว่าถึงอะไร
อ๋อไม่เห็นค่ะ เข้ามาเลยค่ะ ยินดีค่ะ
เอาออมหมูก็ได้จ้ะ
อ่อมหมูเซอันเพีย
ใส่แบบว่า โอ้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 
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไหม้ ขอแบบไม่ไหม้นะ สเต็กร้านเรา
เมนูเราผิดพลาดนะคะ เราแนะนำวัตถุดิบผิดพลาดไป จริงๆมันคือ is a pork ถูกแล้ว
แล้วเป็นวัตถุดิบผิดพลาดที่เป็นวัตถุดิบหลักค่ะ
ตาเราบอดสีแน่เลยตอนแรก
น้องหิวข้าวจนสั่นเลยว่ะ
ตอนแรกก็ว่าพอกดีๆ ว่าบีบเสย บีบไปบีบมาบ่แม่นซ้ำ
บ่ได้บีบแล้ว
เป็นเนื้อหมูเสยเลย แซ่บบ่นี่ซิมได้บ่
ได้ค่ะ ยันเข้มอยู่
อืม
หนูไม่ได้ใส่ผงชูรสเลยนะคะ
อืม เชื่อ
ที่แรกย่างแบบว่าบ่ได้ปรุงแบบอันนั้นไหมคะใส่น้ำปลากับ
อร่อยอร่อยอร่อย
เพราะว่าคิดว่ามันเป็นคือ มันคือเนื้อแล้วจะทำแจ่ว
อืม
ขม
อืม เว้ยอร่อยจ้าอร่อย
หมูหนึ่งชิ้นน้ำหนึ่งขวด
ย่องกินเลยย่องเอาเด้ โอ้ยไปหาน้ำกินก่อน
ถ้าหน้าไปอีสื่อมาอีเดเดอประมาณว่าค่ะถ้าครั้งหน้าไปอีกอะค่ะ
อืม
ซื้อมาอีกแน่
ภาษาผู้ไทยแหม <laughs> ตาซังเนาะ
ภาษาสาวผู้ไทยนี่
คือสิเป็นสาวแล้วเนาะซุมื้อนี้
โอ้ย
แย้มสี
แค่ถามว่าเล่น TikTok เด้อ
<laughs>
เล่น TikTok
ไปเที่ยวหน้าก็สิบ่คุยนำเราแล้วเด้มีผู้บ่าวอะ
อืม พอมันก็ยังบ่คุยค่ะยายย่ามันก็ยังบ่ไปคุยนำค่ะ
เด็กน้อยแหม
ใหญ่แล้ว
วัยรุ่นนะทำใจเด้อ เป็นซุคนล่ะวัยเนี่ย
เป็น <laughs>
อันนี้อ่อมนะคะ
แซ่บบ่แซ่บบ่รู้เอาเสียงคู่ไว้ก่อนค่ะ
อ่อมหมู
อ่อม
ใส่ ผักอีเลิศครัวของเรา ผิดพลาดนิดหน่อยนะคะแต่ว่าเรา มีความสามารถในการพลิกแพลง
ร้านเราโดนคอมเพลนแล้วค่ะ
จาก เมนูเนื้อกลายเป็นหมูอยู่ดีๆก็เปลี่ยน ลูกค้าก็ต้อง
อยาก
ทำใจเด้อค่ะ
อยากให้โทรศัพท์ได้รับกลิ่น เขาจะรู้ว่าเค็ม
เนาะ
มันก็แซ่บดิ หนูไม่ร้อนค่ะ <laughs> จุ่มลงไป
เมนูเราวันนี้
คนไม่อยากหรอกพ่อ
อ่อมหมูใส่ผักอีเลิศ เอ้ย ย่างหมูกระเจียวขมนะคะ
ว่าขมค่ะ
บ่ขมบ่ส้มบ่โอ้ยส้มก็กิน
ส้ม เอาผมใส่น้ำแบบบ่น้อย ได้เหรอ
เมนูนี้จากคุณทายีนะคะ
ไปบ้างมือ
มีกล้องโกโปรมีคุณหนุ่มใส่อยู่เด้
เอาไปปุ๊บตกคลองอันยวนคลองอันนี้ไหม คลองพวกคลองวัดสุขใจไหม
อืมอร่อย
เพิ่มเติมอะไรหรือเปล่า รักษาระยะห่างเลย เจ้าเขามาแต่แขน
ไอ้นุ่มใส่ไอ้นุ่มมากินข้าว ยังไม่ใส่อะ
ยังอยู่ข้างบน
น้อยแก
กินข้าวบ่ค่อยพร้อมหมู่ปานใด นม กินข้าว เอิ้นเอียงแหน่ บ่ค่อยพากันกินข้าวพร้อมหมู่เดะค่ะ
กินข้าวรวมกันได้ไหม
อืม มันก็แซ่บอยู่เดะล่ะแซ่บอยู่เดะล่ะจ้ะ
มันแบบ ตำบักหุ่งเผ็ดๆบ่ บ้านเฮา
บ่อยาก
แน่
นี่ก็หมกม่วงหรือไม่เลยเนาะ
อืม ชีนมยังกินหนึ่งสามสี่เทื่อกินไปได้จั่งใดกลางคืนก็กิน
ตำบักหุ่งบ่ค่ะ
หมกม่วง
ตำบักม่วง
บักม่วง หรือแค่ฟังชื่อก็ส้มแล้วเนี่ย
นะกินข้าวลึก สิ้นลูกโมนี่
จิ้นหมู
สิ้นเลยนะ สิ้นเหนือคือกัน
ไข่ต้มนี่สุดยอดเลยนะ บ้านข่อยเฮ็ดเป็นอันนี้เลยเป็นแบบว่าเฮ็ดคือป่นเนี่ยแหมไข่ต้มไหมคะ เคยคุ้นบ่เคยสมัยน้อยๆดอก มานะกินข้าวมาเด้อกินข้าว
มาค่ะมาค่ะ
นัวนัว
นี่บ่จ้าพวกเขาบ่ได้
อันนี้กล่องอะไร
เมนูข่อยบ่มีผักเลยเนาะ ข่อยเพิ่งสังเกต
ไม่มีวันนี้ไม่เน้นค่ะ
บ่มีผักเลย
เอาซ่อนกลางมาเนี่ย ขอถ้วยแบ่งเนี่ยค่ะ สาเหตุแก้วขมมาเนี่ย
บ่ขมค่ะ
เอาเหรอ
แก้วสุ่ม
ว่าเอาหนังใส่ใส่ให้เรา
อันไหน
ง่วงเหรอหนังควัน
อืมเข้ากันบ่กับเนื้อกับหมู
โอ้ยมันเหียง มันเหียงกับหมูกับเนื้อมากมาก
ไม่มันมีความรู้สึกว่าท่านหมูมันต้องไม่ขมไงแม่ แต่ว่าย่างไส้หมูมันนั้นขมๆนะ
กินได้ กินได้
เอาใส่ไหมคะไอ้นุ่มเอาน้องพรมาเนี่ยพรจ๋าพรวันนี้น้องเนี่ย
เอา เจ้าผมเลย จัดไป
ตอนแรกนะมันน่าจะย่างเนื้อ
เอา
ง่ายแล้ว
นี่บ่จับคือกันนะ
เด็กก็บอกใส่น้ำตา
นั่งฝั่งนี้
อ่อม
อ่อมอ่อมอ่อม
อันไหน เอา เอาข่อยออกมาแท้ๆเลยนั่น
ยังอ่ะ
นั่งไหน
อะไร พักอะไร
หอมใบเลื่อยแม่นบ่มีผักชีลาวบ่คะ
หอมไปเรื่อยอะไรวะ หอมเปย์
หอมปีก
หอมเปรย์หอมเปรย์
หอมเปย์ก็ว่าหอมเปย์ดิ
อันเนี้ย ปลาแล้วล่ะ
ระวังตู้ทำเนี่ยมันจะใส่ น้ำต้มมันใส่
ก็สิกินมาหาแซงข่อยคักแท้ ข่อยก็ว่างอยู่นี่แหม กะสิสดมาอ้อมมาทางนี้ติหรือจังได
แล้ว
อืมว่ายานคือ
น้ำต้มจะเหี่ยใส่
อืมเอาออกมาทางนี้ก่อนค่ะ
อะไรจ้ามานั่งผู้เดียวเต็ม
เฮ้ย
เอาโอ้ย ระยะห่างดิ
เต็ม
ไม่ห่างแล้ว
ต้องห่างเลย อืม แซ่บแห้งบ่เห็นบ่เจ้าเฮ็ดแซ่บเด้เพราะว่าบ่มีผู้ใดปรุงเลยข้อยก็บ่ปรุง
อืม
บ่ปรุงเด้อใส่
นี่มึงกินสามเที่ยแล้วมึง
ใส่แต่พริก
เออ เราก็บ่มีทางเลือกล่ะแม่มันก็เหลืออย่างเดียว
มันหนาว
<laughs> มันแสบมันแสบว่าจริง
ติดไม่ทันแล้วแหละ
ออกกล้องนะกล้องนะ
ฮะอู้สุดยอดเลยก๋วยจั๊บนี่
มันเป็นคำที่ใจ
บอ กูไปเลยว่าแสบแสบกูด่าไปยังไง
เพราะ
อืม
คือจะด่าบังหันล่ะ
มันเป็นคำอีหยังนะตามันเป็นคำที่ใส่ได้ แม้แต่ในกฎหมายก็ใช้ได้มันบ่
ใช่คำว่าสันดานน่ะ มันเป็นภาษาใน
คำว่าอะไรนะ
ทำไมต้องออมเสียง
กฎหมาย ไม่แต่ว่า คือถ้าเราพูดปกติอย่างสิแม่สันดานก็คือไม่เป็นอะไรแต่ว่าสันดานอาจจะว่ามันคือคำด่าไหมเสียงไหม
อืม อืม
กูก็แยกออกอยู่
น้ำเสียงบ่งบอกความหมายนะ
การกระทำที่ซ้ำไปซ้ำมา
ไม่ได้ด่าแบบออกเสียงบอกด้านนิ่ง
ออกกล้องเรียบร้อยแล้ว
อืมอย่าไปตัดออก ตัดออกอากาศ
อันนี้บอกกันแบบว่ามุนบอได้
ใช่ไหมอ่ะ
เอาน้องมามอเตอร์ไซค์เหรอ
บอบอเขามาส่งของไปจ้ะ
ไป
ไอ้นั่นเหลือนเลย
ฟูดแพนเดอร์ อืม
ตรงยัง
สีชมพูอ่ะ
มันตรงยัง
เบิ้ง
ส่งอะไรเราสั่งของไหม
ไม่นะ
บ้านยายป่ะ อ๋อ
โอ้ยายคือทันสมัยเนี่ย
ส่งบ้านยายเว้ย
ยายจำแพนด้าได้ไหม
คือตอน
น่ะ
เขาไปวางเฉย
เออ
หรือเปล่า
อ่ะสรุปบ่ได้มาส่งไผ
<laughs>
คือจังค่อยบีบแต่ล่ะ
มันมีคนสั่งให้เรา
ให้ บีบแต่จะให้ประตูบ้านนี้เปิดคุณห้องมาเอาไว้หน้าบ้านเลยลูก
เอ้า
เข้าบ้านนี่แหมบ่ได้ว่าเอาของมาส่งเด้ ตอนนู่นไหมค่ะตอนมาเล็กๆตรงนู้นตอนอันนี้บ่นั่นดิเฮ็ด
อืม